อะไรต่อ สวัสดีครับนี่คือการแข่งขัน
แข่งขันเลยครับ
สู้ การวิ่งครับ
ไปดูกันเลยครับ
ไป
มีนักกีฬาหนึ่งคนนะครับ ชื่อว่านัทนะครับ
ชื่อว่านัทครับ
และคู่แข่งของเขาในวันนี้ก็คือคุณกีต้าร์ครับ แต่คุณกีต้าร์เขาไปฉี่ครับ
คุณกีต้าร์เขาติดธุระเขาก็เลยมาไม่ได้ครับ คน
ติดธุระครับติดธุระในห้องน้ำครับไปฉี่ครับ
มีผู้คนมากมายมาดูกันเต็มฮะ
ขอตัดไปก่อนนะครับ เอาครับ ผู้ท้าชิงของเรานะครับมาแล้วครับประจำที่แล้วครับ
รับเชิญคนใหม่เอาละ เอาไป
<laughs>
อ้าวคุณถือว่าปากแพรวนะ พร้อมยังครับ พร้อมยัง พร้อมไหมใช่ไหม
ไปแล้วจังหวะนี้
โอ้จังหวะนี้ครับคุณนักแซงตาแล้วคุณตานี่เดินตามหลังนะ โอ้ยวิ่งมาแล้วตาเฉียดสูงมากแล้วตาแล้วตา โอ้ย ตาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สองคนนะเสมอเลย
เสมอครับเสมอเอาอีกรอบครับเอาอีกรอบ เสมอครับเอาใหม่ครับต่อไปจะเป็นการแข่งครั้งที่สองครับเพราะว่าเมื่อกี้เสมอนะครับครับ
ขี่ไหม
หนึ่ง
เริ่ม
ไป
เนี่ยอีนี่ขวางว่ะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ ตัดก่อนเอ้ย
เอาละอุ้ย
เอาแล้วใครมาคิดจักรยานตามมา โอ้ มาเร็วมาเร็ว โอเค ได้ผู้ชนะแล้ว
ไม่ได้ทำ
ผู้ชนะวันนี้ได้แก่กีตาร์และผู้แพ้ก็คือนัท <laughs> ผู้แพ้แม่ง
เย้เย้
โอเคครับก็สรุป
เย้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 
ก็คือกีตาร์ชนะนัทแพ้โอเคไปแล้ว